สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตก
สายแตก
มาดูครับนี่ช่างทำอะไรนี่ นี่ครับ ผมช่างช่างช่างไม่กลับนะ แต่ผมบอกให้กลับ <laughs> ตอนนี้ช่างวิทย์กำลังกลับปลอกสูบครับ นี่ เขาบอกว่าต้อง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 ถึงโรงกลึง ช่างเขียวบอกไม่ต้องทำเลย รถผมเอง ใช่ไหมช่างซัน เดี๋ยวถามช่างซันดูก่อน <laughs> ช่างวิทย์บอกว่าผิดพลาดยังไงก็อย่าด่ากันเด้อ ไม่เป็นไรผมให้ทำรถผมตัว ใช่ไหมนี่ครับ
ตัวนี้รวมที่สังเกต
มาดู มาดูวิธีกลับปลอกสูบครับ ตอนนี้ก็ตีบา ตัดบาออกแล้ว
เก่งแต่ว่ากับปอกได้เสย
ดูครับ มาดูช่างวิทย์ ตอนนี้เราก็จะฟื้นคืนชีพอีกาดำแล้ว จอดสองเดือนแล้วนี่ ช่างว่าจะเอาไปขายเศษเหล็กแล้วไม่เห็นมาสักที ดูครับ
อืม มันหลวม มันหลวม
มาดูกัน เอ๊ะหนึ่งสองสามนี่มันเป๊ะ อันที่สี่ทำไมมัน
ตื่นเต้น
มันมาตื่นเต้นตัวสุดท้ายแต่ว่า ฮะ ดูใกล้ๆครับ ช่างวิทย์นี่สุดยอดแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ได้เลย
ผู้ช่วยช่างครับ ช่างสัน
อืมห่าง
อย่าไปเสีย
มันดึงดึงผิดหน่อยผิดเลย
ผิดพลาดกับรถผมเอง อย่าไปเสียพี่ รถผม ใช่รถวัดหรอกนะ <laughs> ช่างบอกช่างไม่ทำนะ แต่ผมบอกทำเลยครับ ทำเลย อย่ารีรอ มาดูนะพี่น้องนี่ กลับเรียบร้อยครับ กลับทุกตัวเลยครับ นี่ โอ้ตัวนี้เนียนมากนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ช่างวิทย์นี่ฝีมือจริงๆ ตอนนี้เรากำลังตีบานะ ปลอกสูบเป็นรอยครับ เราจะฟื้นคืนชีพอีกาดำกัน ใช่ไหมช่างซัน แมนบอ
มันก็จะเป็นเครื่องฟิตสตาร์ทติดยากครับ
<laughs> จากสตาร์ทติดง่ายใช่ไหม ช่างบอกจะเป็นเครื่องฟิตสตาร์ทติดยาก โอ้ยโคตรเนียนเลยพี่น้อง นี่ครับ ใครจะไปเชื่อว่ากลับปลอกสูบดูอะดูครับนี่ ดูไม่ออกนะ นี่ อย่างตัวนี้นี่เนียนมากเลยครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้เนียนมากเลยนี่ครับ กลับเสร็จหมดแล้ว ใครจะไปเชื่อ ช่างบอกว่าซื้อใหม่เลย แต่ผมบอกกลับเลย ไม่ใช่กลับไปซื้อเลย กลับปอกสูบ แม่นป่ะพี่เอิ้นปอกสูบเนาะ
Liner
อะไรไรเนอร์
เอา สาฝรั่งเรียก liner
ช่างวิทย์จัดเต็มเลยครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ครับ ยังไม่ล้าง แผ่นคลัตช์ก็
ใช้เครื่องเจ้าของ
ยังใช้ได้ฮะ
ใช้เครื่องเจ้าของ
นั่นแหละถึงว่านี่ช่างถอดรวมกันนี่จะเครื่องไหนได้นี่ <laughs> มีสองคันครับถอดรวมกัน นี่ ชมอะไรครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้ของเก่า แหวนนะครับแหวนจะเปลี่ยนใหม่เลย แหวนลูกสูบ Standard ซี เจ เอ Turbo ไหนเขาเขียนตรงไหน Turbo ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชาร์ปก้านชาร์ปอก กรองน้ำมันเครื่อง อันนี้ประเก็นถ้อยเสียครับ อันนี้จะเป็นเฟืองหน้า เฟืองหน้าเละหมดเลยครับ นะครับ ส่วนทางนี้ก็ ประเก็นชุดใหญ่ ใหญ่สำหรับพี่ประเก็นเขาคือว่าชุดใหญ่ นี่ก็จะเป็นรหัสเครื่อง อีซูซุ โอ้งานเยอะมากครับโอ้ช่างวิทย์ดูอะ นี่ครับ เต็มบึ๊บเลยพี่น้อง ช่างแค่สองคนนะครับพ่อลูกแต่ว่าดูรถในอู่สิ เต็มเลยครับ
ซ่อมไม่ให้ไม่ได้รถถอด
สุดยอดเลยครับ นี่อย่างคันนี้โดนน้ำตาลมานะนี่ ไอ้สองเคเนี่ยคันนี้ครับ ฮีโน่ เอา ตอนนี้ช่างตีปลอกเสร็จแล้ว ดู แม่อย่างของใหม่เลยเม ป๊าด ไม่ต้องไปซื้อหรอกเนาะ เห็นไหมพี่
เอาเจ็ดหามากเลย
สุดจัดเลยครับ
ค่ากลับปอกละสี่ร้อย
บ้าฝีมือ คันนี้รถ เสียสดครับ แก้วสว่างรุ่งเรืองทรัพย์
เขาฟังยาปู
ตอนนี้ก็ แต่งบาร์ครับ เฮ้ยไม่ต้องเสียซ้ำอันละสี่ร้อยใช่ไหม หรือว่าค่าตีก็สี่ร้อยเหมือนกัน
ปอกละสี่ร้อยครับ
ปาดค่าตีก็สี่ร้อย ซื้อใหม่ก็สี่ร้อย
เคาะเคาะแล้วก็
ไม่เป็นไรอย่างน้อยช่างวิทย์ตีถ้าตีไม่ผ่านผมก็มาด่าช่างวิทย์ได้
ผมก็จะอัดขึ้นหน่อยหนึ่งผมตัดปาล์มที่ข้อใหม่
<laughs> ถ้ามันไม่ได้ใช่ไหม
เออ
โอ้เอาจนได้เลยวะ <laughs> เอ้า ฝนตกกันแล้ว มาดูช่างซันครับ เจ้าซัน ช่างตัวจิ๋ว
หรือไปเรื่อยๆใช่ไหม
ซันยิ้มหน่อยดิ ซัน ซัน ยิ้มหน่อยเอออย่างนั้นแหละเอายิ้มใหม่ยิ้มใหม่เอายิ้มใหม่ยิ้มยิ้มเอาไหม ซันทำไมซัน เอาดีหนึ่งสอง ช่างสัน เดี๋ยวไปดูรถมันจอดฝั่งนี้ไม่ใช่ไก่ไข่ใส่แล้วบ่ นี่ครับ รถคู่ใจของผมจอดสองเดือนแล้วพี่น้อง ข้างหลัง ไม่ใช่ ไก่ไข่แล้วบ่ คิดถึงเจ้าเหลือเกินครับ ยังไม่ล้างเลยครับพี่น้อง พรุ่งนี้น่าจะได้ล้าง นี่ครับ ถอยเสีย เกือบละเกือบแล้วไปครับไปล้างสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ